อืม มันก็แบบกรุบกรุบ อืม เดี๋ยวจะน้องต่อถ้วยที่สองค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saikin Channel จ้า มื้อนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือวังทองค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กค่ะพี่น้องสิบแปดบาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไซส์พิเศษค่ะพี่น้องห้าสิบบาทจ้า อันนี้ก็สั่งสไบนางมากินนำด้วยค่ะพี่น้อง ตามด้วยตบท้ายขนมหวานจ้า เลยเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปแบบ อร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงค่ะ อืม น้ำซุปเข้มข้น ไม่ต้องปรุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่เลยก่อนค่ะอุ้ยได้หลายได้หนิพี่น้อง มา อืม มาค่ะ เส้นมีความเหนียวนุ่มค่ะน้ำซุปเข้มข้น ตามด้วย สไบนางค่ะพี่น้อง มาเป็นเรือลำหนึ่งเลยค่ะ อืม อืม มันก็แบบกรุบกรุบ ดีเลิศ แล้วก็ใส่พิเศษ หลายแห้งค่ะ เดี๋ยวอันนี้ทำการปรุงก่อนพี่น้อง ผู้ใดมักรสชาติแบบจัดจ้านก็ปรุงเพิ่มค่ะ แต่ว่าน้ำซุปทางร้านนัวอยู่แล้วเด้อพี่น้อง เสียงรบกวนก็สิหลายจักหน่อยเด้อเนาะเด้อค่ะพี่น้อง ร้านติดถนนนะคะ เก็บยอดเลย โอ้โห ตามด้วยผักค่ะ ผักร้านนี้ก็สิบุฟเฟ่ต์พี่น้องตักเอาค่ะ บริการตัวเองจ้า อืม มาพี่น้องใช้พิเศษ เนื้อก็จะได้มาแบบ ชิ้นโตๆค่ะพี่น้อง มาลงท้องเลยค่ะ อืม น้ำซุปแบบเด็ดมาก อันนี้จะเป็นขนมหวานค่ะพี่น้องสำหรับ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็อยากตบท้ายด้วยขนมหวานนี่จ้ะ ขนมถ้วยชาววังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะน้องต่อ ถ้วยที่สองค่ะ คือพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากจะตามมากินค่ะพี่น้อง ก็เส้นทางก็ ก่อนไปทางเขากรุงเทพค่ะพี่น้องจะอยู่ติดถนนนะคะป้ายง่ายๆนะคะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือวังทองอยุธยาค่ะพี่น้องตามมากินได้เลยนะคะแซ่บถูกใจจัดจ้านอร่อยครบรสค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ค่ะถูกใจกดแชร์ฝากพ่อแม่พี่น้องกด subscribe กับช่อง Saikin Channel ด้วยจ้าพี่น้องที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจช่อง TikTok Saikin Channel ด้วยจ้าพี่น้องพบกันในรอบหน้าค่ะ